มาสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาผัดกะเพราปลาหมึกครับผม นี่หมึกยักษ์หั่นมาได้ประมาณหนึ่งแล้วครับ หนวดใหญ่เบ้อเลย นี่ผมก็จะเอาไปลวกกันนะครับปลาหมึก เวลาผัด กะเพราน้ำเขาก็จะได้ไม่เยอะน้ำเขาจะน้อยลง เพราะน้ำปลาหมึกก็จะออกไปหมดเวลาไม่ลวกมาผัดกะเพรามันจะแฉะมากเปียกน้ำครับผม นี่ครับปลาหมึกก็หั่นเสร็จเรียบร้อยครับผมไปไปลวกปลาหมึกกัน มันจะได้ไม่แฉะครับ นะครับลวกประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเทเสด็จน้ำออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมาผัดกะเพรากัน กระทะกระทะใหม่ครับวันนี้ลองกระทะใหม่ กะเพราต้องคู่กับไข่ดาว ใส่น้ำมันไปหน่อยครับ ครับใส่น้ำมันไปแล้วครับ ลองกระทะใหม่ลองกระทะใหม่ครับ ลองไข่ดาวก่อน อืม ขอร่อนดีร่อนดีครับไม่ติดกระทะครับผม ผมก็กินคู่กับไข่ดาวนะครับกะเพราหมึกวันนี้ เป็นอาหารจานเดียวนะครับวันนี้จะทำจานเดียว ราดข้าวสวยร้อนๆเลยครับ กระทะใหม่ร่อนเท่าไหร่ครับ นี่ ใส่จานไว้รอกะเพราปลาหมึก นะครับใส่พริกไปเลยนะครับผัดกะเพราของเรา ปลาหมึกครับลวกเสร็จเรียบร้อยใส่น้ำใส่ลงไปครับว้ายกระเด็นเข้าตา แล้วก็ใส่ซอสไปเลยครับซอส อันนี้เป็นคือน้ำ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 ซอสนะครับล้างใส่นะครับน้ำล้างครกนะครับคือน้ำหมึกไม่แห้งไปหมดแล้วจะไม่มีกลิ่นคาวของหมึกจะไม่มีกลิ่นของหมึก แล้วก็ทิ้งไว้ให้น้ำหมึกมัน ให้น้ำซอสมันเข้าเนื้อหมึกครับแห้งไปสักหน่อยครับ แล้วก็ใส่ซอสไอ้ตัวนี้ไปหน่อยครับอร่อยมากเลยโคมัสะ อะไรวะโกมากาเสะ นี่ครับกะเพราใส่ลงไป เจ๋ว ปิดไฟครับปิดไฟ ตอนนี้เลยครับเจ๋วเลยอร่อย ข้าวสวยร้อนๆสักจาน เสร็จเรียบร้อยนะครับ ราดข้าวไปเลยครับสำหรับจานเดียววันนี้สั่งไปเลย ไข่ดาวครับ เรียบร้อยหนึ่งจาน กะเพราหมึกไข่ดาวครับวันนี้ อร่อยๆเลยครับ ข้าวร้อนมาก ช่วงสุกเลยครับข้าว ไข่ดาวครับไข่ดาว อืม อืม อร่อยครับเจ๋ว อืมคำไหมอีกคำ อืม นี่กะเพราปลาหมึกครับอร่อยมากรสชาติ